คุณธรรมของลูกไม่ใช่เริ่มที่รู้จักตัวพ่อแม่แต่เริ่มที่รู้จักคุณพ่อแม่ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของคุณธรรมของพ่อแม่นะครับก็เป็นบทที่ดีมากๆเลยนะครับต่อไปคุณธรรมของลูกบ้างนะ คุณธรรมของลูกท่านผู้อ่านได้อ่านผ่านมาแล้วว่าสภาวะธรรมกับคุณธรรมต่างกันการกระทำของคนเราบางอย่างเป็นเพียงการแสดงออกตามธรรมชาติเท่านั้นผลที่ปรากฏออกมาก็เป็นแต่สภาวะธรรมคือเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีวิเศษอะไรนักเพราะมันเป็นเองความดีที่เป็นคุณธรรมนั้นต้องเป็นของที่เราทำให้เป็นขึ้นมาเฉพาะลูกก็มีขีดขั้นเหมือนกันนี่ก็ได้ว่ามาแล้วการรู้จักตัวพ่อแม่จำหน้าพ่อแม่ได้นั้นเป็นชั้นธรรมชาติความรู้สึกเพียงเท่านั้นไม่ต้องถึงกับเป็นลูกคนก็รู้ได้ลูกเป็ดลูกไก่มันก็รู้มือชั้นลูกคนแล้วมันต้องใจสูงกว่าลูกเป็ดลูกไก่จึงจะถูกคุณธรรมของลูกไม่ใช่เริ่มที่รู้จักตัวพ่อแม่แต่เริ่มที่รู้จักคุณพ่อแม่คือรู้จักคุณของท่าน รู้ว่าท่านดีต่อเราอย่างไรสูงขึ้นไปอีกคือตอบแทนคุณท่านในทางศาสนาพระพุทธองค์ตรัสบรรยายคุณธรรมของลูกไว้อย่างสั้นๆแต่จับใจความได้อย่างครบถ้วนคือคำว่ากตัญญูกับกตเวที นี่แหละหัวข้อคุณธรรมของลูกคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นลูกรวมอยู่ในคำสองคำนี้อยากจะชี้ให้ดูทางปฏิบัติให้เห็นฐานะของลูกว่าใครเป็นลูกชั้นไหนจะดูให้ชัดต้องเรียงลำดับอย่างนี้ ก็คือรู้จักตัวนะครับอันนี้เป็นแผนภาพนะแผนภาพนะครับผมก็ ให้ดูแล้วกันเนาะมีรู้จักตัวนะครับเริ่มต้นที่การรู้จักตัวก่อนแล้วก็รู้จักคุณท่านแล้วก็ตอบแทนคุณท่านนะครับรู้จักตัวรู้จักคุณท่านตอบแทนคุณท่านเนาะขอได้โปรดสังเกตดูว่าคุณธรรมของลูกเริ่มต้นจากรู้จักคุณพ่อแม่คือกตัญญูเริ่มแต่ตรงนี้ขึ้นไปต่ำกว่านี้ไม่มีแล้วกตัญญูนับว่าเป็นฐานต่ำสุดต่ำกว่านี้ก็ไปตกใต้เส้นใช้ไม่ได้การรู้จักตัวอยู่ใต้เส้นเพราะพื้นเพของมนุษย์ต่ำสุดแค่นี้เท่านั้นเหมือนพื้นเรือนเรานี่แหละใครตกลงจากพื้นไปอีกก็ลงไปอยู่ใต้ถุนพื้นเช่นเดียวกับพวกนั้นเท่านั้นเองคิดเอาเองก็แล้วกันอะไรอยู่ใต้ถุนพื้นอันนี้ก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับต่อไปนี้ขอให้ท่านที่รักได้มาพินิจคุณธรรมของลูกให้กระจ่างแจ้ง จริงๆผมอยากจะอ่านต่อไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าอ่านแล้วมันจะยาวมากนะผมอยากที่จะซอยย่อยตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของกตัญญูนะเป็นยังไงกตเวทีเป็นยังไงซึ่งมันจะยาวมากเนาะเพราะฉะนั้น EP นี้นะถือซะว่ามาจั่วหัวแล้วกันให้รู้จักว่าชั้นของคุณธรรมเป็นยังไงบ้างขอย้ำอีกครั้งนะครับ การที่เราเป็นลูกเนี่ยรู้จักตัวท่านก็คือรู้จักพ่อรู้จักว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยโอเคนะแต่ว่าดีขึ้นไปต้องเริ่มต้นจากการรู้จักคุณท่านนะแล้วก็ขึ้นไปอีกก็คือตอบแทนคุณท่านเนาะ EP นี้ขอสั้นๆเท่านี้นะครับแล้วเรามาต่อกัน EP หน้านะครับหวังว่าคงจะไม่โกรธกันนะหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ